ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kid Can Do รถอันนี้ซื้อมาจาก
ซื้อที่ไหนมาครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ห้าง
ห้างอะไร ฟึบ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 ฟิวเลย
ฟิวเจอร์พาร์ค
อ่าซื้อจากห้างฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ไหนเอ่ย
ได้ไหม
ไหนไหนขอดูก่อนนี้ไหน
นี่มีเนื้อติด ไอ้เขาบอกเนื้อนี้สามารถเกะนะเกะเลย มันมันมันต้องเกะตรงนี้นี่ไหม
ไหนครับ ไหนหมามาช่วยดูสิ
วิธีการเก็บ
ไหนราคาเท่าไหร่เนี่ย
นี่ สี่สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์ สองร้อยสี่สิบบาท สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไหนดูแต่ดูมีอะไรบ้าง
เขาบอกเกะ เกะที่บ้าน
ให้แกะดีมาก อ่าค่อยๆแกะ
ขอเกะได้ไหม
แกะเลยครับ ไหนมีอะไรบ้างไหนมามาช่วยดูสิ ไหนรถนี่อะไร รถนี่บรรทุกเรือเหรอ
ใช่
อันไหนวางสิวางสิเอาเลโก้หลบก่อนจะเห็นเยอะเลย
เกะเนื้อให้หน่อย
ไหน ไหนมาแกะเรือ เดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะก่อน ทำยังไงเนี่ย อ๋อ นี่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 เอา เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน นี่เป็นรถใช่ไหม รถแล้วก็มีเรือมา นี่ต้องแกะอย่างนี้เอาตรงนี้ออก ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องค่อยๆแกะนะ ไม่งั้นที่ยึดมันจะหลุดออกมาใช่ไหม นี่นี่ตรงนี้นี่เขามีที่
เฮ้ย มามา
มีที่แบกเรือ
มามาอย่าทับน้ำสิ
อย่างนี้ภูริเหมือนมีคันหนึ่งแล้วเนี่ยใช่ไหม ที่เป็นรถพ่วงภูริมีหนึ่งคันนะ แต่ว่าพังไปตรงนี้หลุด นี่เราคราวนี้เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะหลุดอีกใช่ไหมครับ
มามาอย่าทับน้ำสิให้เนื้อให้ให้เนื้ออยู่ในนะอื
ไหน ออกมามานั่งทับน้ำ
ม
อันนี้น้ำ ไหนขอดูเรือสิ ขอดูเรือก่อน เรือเป็นยังไง
นี่มันจะสวย มันจะมีมีสีขาวตั้ม เหลือง มีที่ขี่
มีที่ขี่
ใช่
หาคนมาขี่เรือสิ หาคนมาขี่เรือก่อน ไหนเรือ นี่เรือ โอ้โห
อย่าทับ
เรือลำเล็กไปนะเนี่ย มา มาทับน้ำอีกแล้ว
นี่มามาเนื้อนุ่ม
อ๋อ เรือล่ม
มามาเนื้อนุ่มเลย
เรือล่มเรียกใครมาช่วยดี ไหนใครมาช่วยได้บ้างเรือล่มแล้วเนี่ย
นก นกเครื่องบิน
เครื่องบินอะไรครับอันนี้ เครื่องบินชื่อว่า
เครื่องบิน เซบราโค
เอ้ยไม่ใช่ เครื่องบินชื่อว่า
ไอ้นเพ
Airplane Airplane นี่ชื่ออะไร เจ็ตเปล่าภูริลืมชื่อเพื่อนแล้วเนี่ย
เจ็ด
เจ็ตนะ อันนี้เจ็ตจากการ์ตูนเรื่องซุป
เบอร์ฮีโร่
<laughs> No ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ซุปเปอร์
แจ็คมิน
นั่นมันหมาเราจันมินซุปเปอร์วิง
แล้วตัวระเบิด
อ้ายเจ็ตเรือบินได้ด้วยเหรอ เรือบินได้ด้วยเหรอครับ ขึ้นมาหาเครื่องบินเนี่ย
ให้รถ
นี่นี่นี่โอ้ยเจ็ต เจ็ตมาแล้ว เจ็ตบอกเธอลืมฉันแล้วหรือเปล่าเนี่ย เธอมีของเล่นใหม่แล้วเธอจะลืมฉันไหม เธอจะลืม เธอจะลืมเจ็ตหรือเปล่าฮะภูริ เจ็ตอยากขึ้นรถด้วยอ่ะ เดี๋ยวหักแล้วเนี่ย นี่มาม่าช่วย อันนี้ติดยากเหมือนกัน ต้องให้ป๊าป๊ามาม่าช่วยติด วางไว้เฉยๆแล้วกัน โอเคไหม ไม่ต้องกดนะ ถ้ากดนี้หักแน่เลยเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ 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 ถ้ากดลงไปก็ถอดไม่ได้ นี่มันเกี่ยว มีขาเกี่ยวเล็กๆเนี่ย แต่มันไม่แข็งแรงหรอกเนี่ย เนี่ยหลุดเห็นไหม นี่ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกด อ้าว เนี่ยเวลาถอดถอดเงี้ย ถอดงี้ โอ้ เวลาใส่ใส่งี้ โอ้ยหม่าม้าเพิ่งรู้วิธี เมื่อกี้หม่าม้าก็แกะผิดใช่ไหม ถอดอย่างนี้ โอ้ ใส่อย่างนี้โอ้ยใส่
มาม่า มาม่าเป็นเป็นคน วันนี้เป็น
อ่ะพอดีจอด
รถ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 ทางส่งเรือ ลงไปนี่เลยมาม่าเป็นเรือสิลงไป
ฮะ
ลงไปพาเรือลงไปสิ
พาเรือลงไปในน้ำเนี่ยเหรอ
มาม่า ข้างหลังมันจะมีของ
อ่ะถอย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 
ถ้ามามาข้างหลังจะมีของ
อ้าว ถอยเรือลงมาในน้ำแล้ว อันนี้ใครเนี่ยภูริเอาค่ะ เอาคุณปู่มานั่งเรือเหรอ โอ้คุณปู่นั่งเรือ
ไม่ มันตัว ตัวใหญ่
คุณปู่ตัวใหญ่ไป อ้า ปู่ตกน้ำแล้ว
มามาเรือนนม
อ๋อ เรือล่มเลย ปู่ช่วยช่วยช่วยปู่หน่อยนิ้ว โอ้ย ปู่ว่ายน้ำไม่เป็นช่วยด้วยอ้ายขอปู่เกาะหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย พาปู่ไปส่งโรงพยาบาลที
นั่นหรอ กู อาการดีไหม
อาการดีไหม ไหนใคร
หายใจออกไหม
หายใจออกไหม เอาเช็คช่วยตรวจคุณปู่หน่อยสิ
อุ้ยหายใจไม่ออก
อ๋อ พาคุณปู่ไปส่งโรงพยาบาล
อะไรคือรถลงอุ้ย
โอ้รถขนเรือนี่มีประโยชน์ใช่ไหม <laughs> ขนเครื่องบินได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเราคอยดู คอยดู คอยดู คอยดู
โอ้ขนเครื่องบินได้กี่ลำเนี่ย ขนเครื่องบินได้กี่ลำ นี่ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยหม่าม้าจำชื่อไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง ตัวนี้เขาชื่ออะไรเนี่ย หืมนี่ก็ลืมชื่อเขาไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ เนี่ยซูเปอร์วิงบอกโอ้ยเสียใจจังเลยภูริจำชื่อเราไม่ได้เลยอ่ะ เล่นได้กี่วันครับลำนี้ลำเล่นได้กี่วัน กี่วันดี ถ้าพังพังอีกนี่ หมูห้าวันเองเหรอ พังอีกนี่ ย่า ย่า ย่าบอกไม่ให้ซื้ออะไรแล้วนะเนี่ย
แบบนี้เลย
ถ้าพังอีกย่าไม่ให้ซื้อนะรู้เปล่า อดเลยนะ ฉะนั้นต้องเล่นไง เล่นเบาๆนะ ถ้าใส่ไม่ได้ต้องเรียกใคร เรียก เรียกป๊าป๊ามาม้ามาช่วยเรียกย่า
ปั๊บ ใหญ่ใหญ่
เรียกยายมาช่วยนะ โอเคไหม
ย่านุ่ง
อืม เรียกย่า
ปานุ่น
อ่า
เจเจไอเอ็ม
อืม ต้องหาคนช่วยนะ ไม่งั้นพังหมด
เอื้อ มามารถมาเปิด
อืม เล่นเสร็จแล้วต้องทำไมด้วย
เก็บ
อ่า เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะเนี่ย
มามารถมาเปิด
เนี่ย เนี่ยของเล่นเต็มเลย
มามารถคว่ำ
หายรถความ
รถมาเปิด รถชนกัน
ต้องทำไมขับดีๆ
รถระเบิด
อืม เรียกใครเรียกใครมาดับเพลิงรถระเบิด
ระเบิด
Fire truck ดิ Fire truck Fire truck ชื่ออะไร รอย มาช่วยดับเพลิงหน่อยเร็ว โอ้โห มีรอยหลายคันเลยนี่ รอยคันเล็ก รอยคันใหญ่ โอ้โห โอ้โห มีรอยสามคันเลย โอ้ มีสามไซส์ด้วย อือหือ
มามาเป็นอันนี้คือมามาอันนี้ฮูนี้
นี่คือหมาม้าใช่ไหมตัวใหญ่สุด
อันนี้คือทาคิน
หมาม้าตัวใหญ่สุด คือหมาม้าอ้วนสุด อ้า มาช่วย มาช่วยดับเพลิง มาช่วยดับเพลิงแล้ว ไหน ตรงไหน โอ้ ไปเติมน้ำ ไปเติมน้ำ นี่หมุนได้ด้วย
ระเบิดแกชนชนรถข้าขอโทษเลย
โอ้ ภาษาอะไรเนี่ย
แกชนรถข้า
พูดไม่เพราะเลยเนี่ย แบบเนี้ย เดี๋ยวเพื่อนๆจำนะ
ชนรถข้าไหมครับ
อืม ชนรถผมทำไมครับ อย่างนี้ มาดับเพลิงนี่เขามาดับเพลิง ฟู่ฟู่ฟู่
นี่จะอยู่ไกลหน่อย
โอ้ นี่ฐานทัพของภูริเหรอโอ้
เฮ้ย ไอ้เฮ้ย
จอดรถ
ตรงตรงนี้จะจะเอาเอาเอาสัญญาณ
จอดเครื่องบินได้ด้วยสามลำเลย
ไม่ใช่ ตรงตรงตรงนี้คือสัญญาณ
โอ้ เสาสัญญาณ เสารับสัญญาณ โอ้ย ภูริมีกองทัพเครื่องบิน โอ้มีที่จอดเรือนี่
เฮ้ย
อ๋อ ย้ายไปไหนครับ
แต่ถ้าพวกนี้จะอยู่ไกล
อ่าอ่า รถวิ่งตาม รถวิ่งตาม บรรทุกเรือไป แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ใจเน้นเฮหุ่นยนต์
โอ้โห Siren Head
หุ่นยนต์
เอส ซี พี เท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสู่สาม
โอ้ เอส ซี พี ห้าศูนย์สาม โอ้ อันนี้ใครบอกมาเนี่ย
พี่
พี่อะไรเอ่ย
พี่ชาฝาย
โอ้ พี่อะไร
ชาไฝ
ชาไฝ ชาไฝคือใคร แล้วพี่แป้งพี่กิตอ่ะ
อ่าชาไฟอะคือคือคือเพื่อนผู้นี้
อืม อ่า
อุ้ยชนชนเลย รถ ใจในเทโจรรถไม่เยอะ
ไหน อ๋อ นี่ลานจอดรถ อ่าไป ลานจอดรถ ลานจอดรถ
โจดเนื้อได้ด้วยนะ
อืม จอดเรือได้ด้วย
ดูสิโจดมาโจดเนื้อได้ด้วยนี่
อืม จอดเรือได้ด้วย เยอะเลย
จอดคันยาวนี่หน่อยนี่
จอดคันยาวได้ด้วยเพิ่มเติมมาใช่ไหมเพิ่มมาจากอันนี้ อืม โอ้นี่สองชั้นเลยเนี่ยจอดเครื่องบินนี่ข้างล่างจอดรถ นี่จอด จอด fire truck ลอยนะครับลอย อืม
เอาแม่หน่อยก่อนได้ไหม
อืม
แม่หน่อยจะต้องจอดข้างนอก
แม่ลอย คันนี้ใช่ไหมโอ้แม่ลอยมาแล้วคันบิ๊กเบิ้ม
เสา ห้ามห้ามวิ่งเร็ว
คันนี้คันหนึ่งคันนี้
ห้ามวิ่งเร็วนะ ห้ามวิ่งเร็ว
โอ้ยห้ามวิ่งเร็ว วิ่งเบาๆ
ขอโทษครับ
เอาจอดตรงไหนแล้วจอดตรงไหน
รถรถดับเพลิงหนูลูกช่วย
อืม
อือเรือนอนมีน้ำดับเพลิงอยู่ตรงตรงใต้หนัง
อืม
แล้วครับ ฉีด เร็วไหมครับ เร็วไหมครับ
ครับผม
น้ำของฉันเร็วไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเราเก็บของเล่นนะ
ฉันฉันฉันมีเนื้อให้ขี่ด้วยนะ
ภูริครับ ดึกแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราได้เวลานอนแล้วนะเนี่ยจะสองทุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราช่วยกันทำไมครับนี่ช่วยกันไหมครับ เราช่วยกันทำไมก่อนเก็บอะไร
มามาคนนี้ไม่แน่นอนนี้แนวคนนี้กลัวพัง
อ่าเราต้องช่วยกันทำไมครับเก็บอะไรก่อนครับ
มามาที่จอดอยู่
เก็บของเล่นนะครับเดี๋ยวภูริเก็บของเล่นแล้วเดี๋ยวภูริเก็บของเล่นแล้วจะไปนอนแล้วนะครับ
บายบาย
บ๊ายบายครับ good
ใน
good night bye bye
ชอบเพื่อนยิงปืน
ปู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  good night อ่าช่วยเก็บของเล่นก่อนครับมาเลย
มาเขาเขามีมาเมื่อกี้เห็นเพื่อนเขาเขาซื้อนมคันสีดำมีมันต้นทวาขาวด้วย
Monster truck ขาวอืมเรามี monster truck สี
แดง
สีแดงกับสี เหลืองเยอะสีสีเขาเรียกสีสีทองกับสีแดงนะเอามาช่วยกันเก็บของเล่นเร็ว เย้เอาเอากล่องมากล่องมาเก็บของเล่นเก็บของเล่นนะ ทำท่าอะไรเนี่ยปูด <laughs> มาเร็วเก็บของเล่นเอากล่องมา เร็ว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 เอาเก็บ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 เข้าที่ พี่ภูริลาไปก่อนนะครับอย่าลืม
อย่า นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกดติดตามช่องคิดเคนโตอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับกด เฟซบุ๊ก ด้วย